สวัสดีครับพ้อกับช่องบ่าวยงค์คือเก่าครับ มื้อนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับ ตัวนี้มาส่งรถแทรกเตอร์นะครับ ตัวนี้พาลูกค้าสอนลูกค้าไถอยู่นะครับ ตัวนี้ดินยังซุ่มอยู่ครับ ไถเข้าง่ายครับ <laughs> ตัวนี้ลูกค้าเป็นมือใหม่นะครับ ตัวนี้ลูกค้าบ่ว่าจะอยู่อำเภอใดโซนใดนะครับ พาไถพาใช้งานนะครับ ตัวนี้อยู่อำเภอวารินนะครับ ลูกค้าบ่เคยมีรถนะครับบ่เคยใช้งานรถแทรกเตอร์เลยนะครับ ตัวนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ถือว่าคล่องนะครับสำหรับลูกค้ามือใหม่นะครับ บ่ว่าลูกค้าจะเป็นหรือบ่เป็นนะครับ ก็จะพาใช้งานจนเป็นพู้นล่ะครับ เฟืองตัวนี้เฟืองก็จะหลายแหน่นะครับ ลูกค้าบ่อัดออกเลย ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ